วิธีเปลี่ยนถ่ายน้ำกลั่นของ Pico Legend นะคะ แล้วก็วิธีเดรนน้ำนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะเติมน้ำนะคะ ให้เดรนน้ำทิ้งก็คือรูนี้นะคะ หมุนออกมาเลย นี่นะคะ น้ำก็จะออกแบบนี้นะคะ พอน้ำออกหมดแล้วก็ปิดไปเลยค่ะ เดี๋ยวได้ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนการเติมน้ำนะคะ เราก็จะมีกรวยแบบนี้ค่ะ จะมีรูแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็ให้เปิดรูตรงนี้นะคะ เป็นรูอากาศค่ะ โอเค แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าน้ำเต็มนะคะ น้ำจะล้นออกรูนี้นะคะ ลูกค้าให้สังเกตแบบนี้นะคะ โอเค ค่ะ แล้วก็ปิดรูตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็ถอดสายออกได้เลย ปิดให้ครบทั้งสามรูเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ